จะเป็นชุดชันเลยอันนี้เข้ามาไทยโูปนำท่านท่านเหือเนาะทุกคน มามาดูเรือเรือ,อสพันโหงที่เขาจะทอดกระถิ่นในวันที่27เนาะวันที่27นี้เตีนาะจะมีขบนวนแห่เดี๋ยวเดี๋ยวครอจะให้ทุกคนได้ชมอ่ะกเมื่กี้ไปโอเคไปเลยนี่เมื่อกี้ออ้พื้นน่ะใจดีเจดีมาเห็นครอแล้วก็ทักว่านีบ่เม่นครูสาวลาวบ่ร์ัซัน โกโกตวบะแมนเคยเห็นอยู่ซองอ่าไอโบเนาะบ่าวโบเลื่อมคนนิดเดียบตัวรนมากเลยตอนนี้ตัวเลื่อมนิดนึงกี่โมงแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้วะเดี๋ยวนี้ห้าโมงยังสี่โมงห้าสิบห้าสิบห้านาทีเรือมีแต่ลำสวยกูเกียเอาเอานี่ไหมโอเคแมนเนาะทุกคนบึง ว้าวครั <hi> ้งหนึ่งในชีวิตเบิ่งามงามเพวกเรามีโอกาสได้มาสัมผัสตัวจริงนะทุกคนมีพี่คนนึงบอกว่ามีพี่คนนึงบอกว่าตั้งแต่เขาเกิดมา60ปีเขาเพิ่งเคยเห็นทรั้งแรกใช่ขนาดคนไทยบางคนเนาะเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เราเจอไอ้เพื่อนเนาะไอ้เพื่อนมาแนะนำเนาะมาบอกเขาว่าขนาดไอ้เพื่อนอะอายุ6ยปีเนาะ หกสิบปีห <brands S 1> ้าก็เคยเห็นเหือห์นะแล้วเฮาถือว่าโชคดีเนาะเขามาเฮ็ดดนนี้เนาะครึ่งครึ่งชีวิตโชคดีที่สุดแล้วเพราะว่าหากันยุ้ยสามสิบปลายเขาเห็นแล้วแมนแล้วเขาตั้งใจมาดีในเมื่อกี้ไอ้เพื่อนแนะนำให้เฮาเนาะแล้วก็บอกเฮาก็บังหู่เนาะได้ยินข่าวว่าอ่าเพื่อนมีงานเนาะการาติโอกาสญาติเวลามา เพื่อจะมาุมแต่บุ้งวันที่ซาร์เจตอายเพื่นเราคนจะไล่ไล่ทุกคนเขามาถ่ายโบเนาะเขามาดีพี่โบ้เขาได้มาโบ้ถาย่างเขามาแล้วเขาแมนแมนย่านเขาโบ้หินแถนนี้เขาต้องถ่ายให้มูเพื่อนได้เห็นก่อนแมนเพราะว่าย่านแล้วเขามาบุทันคนอื่นแมนแต่เขาเห็นเหือเห็นแต่คนแต่เขาต้องมาตั้งแต่สี่โมงเช้าหรือว่าตีสี่เขาเพ่เห็นพระองค์เลยก็เขาก็ไ่เห็นเหือเมื่อวันที่สองเจ็ดนะแมนอันนี้อันนี้แมนอันเหือของ เขาว่าเขาเอินมาเนื้อใดถ้าถ้าฟังเราเขาจะเอินมาเจ้าสีวิตเนะาะหรือว่าสุมเด็จพระเจ้าเหรอเขาเอินมาเนื้อใดถ้าเราผิดเนาะถ้าว่าพวกเราผิดบนใดก็ทองตองขอโทษขออภัยนำเนาะพเพราะว่าเรากับโบโบค่อยจะหูซับเลย <c oughs> อ่นนี้เป็นเหือที ถ้าถ้าวาซาลาเขาเอินมาเจ้าสวิตเนาะ<ค>ที่พุนจินั่งค่ะนะที่พุนจินั่งอันไทยเขาเรียกว่าอย่างก,กับสมเด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลวงสมสมเด็จพ่อหลวงราชกาลที่ทีสิบเขาจะเหอเหอเหอมื่อกี้อายพุนว่าเือที่เขาสร้างมานี้ไล่ห้อยปีเนาะตัวนี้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 วะสร้างมาราชกาลที่ห้าสร้างมาในราชกาลที่ห้าไม่น่ะอันนี้ร้อยกว่า เสียงค่อยๆเดียอันนี้คือเรือที่เขาสร้างมากับมืออ่าเป็นเรือที่เขาสร้างมากับมือคนเป็นเป็นคนศิลปะของคนรุ่นรุ่นเป็นฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นเองบบได้เฮ็ดด้วยจักเขาเอามือเฮ็ดเขาเขาทำด้วยมือถ้าเป็นภาษาไทยเนาะที่เห็ดเขียวคือผสมเผ็ดกับทำแล้วก็อ๋อที่เขียวๆเห็นบ่เดี๋ยวซูมบึงเห็นบ่ คือเพชรแท้แล้วก็เงินครับเพชรเนี่ยผสมอ๋ออันนี้เนาะ<ม>ทุกคนจะเห็นว่าสีเม็ดสีเขียวสีแดงแล้วก็มีสีทองนี่มันของแท้เบิดเข,า,ข,า,ข,า,ขา,าเขาเฮ็ดด้วยทองคำผสมผสมเพชรผสมเพชรแล้วก็เป็นทองคำถ้าว่าเป็นแบบเขาเอิ่อหนอยอย่างแล้วมันจะถ้าเป็นข้องเกย์แล้วมันจะมันจะอันมองมันจะถ้าเป็นของเกย์ถ้าเป็นของเกย์จะมองจะค้าไว้ฮะนะแต่อันนี้เป็นของแท้ทุกคน แบบเป็นเพชรเป็นทองแท่งนี้อะไรมีห้าสิบสองลำมีห้าลำทุกคนอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เขาเอามาเอามาซ้อมแล้วก็เข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมซืิอๆห้าสิงลำออมาอีกจำนวนหนึ่งเขายังบริออกมาเธอได้ทุกคนโอ้ขนาดสำนี้ยังอลังการเนาะสุดยอดไปเข้าไปเบิ่งฮอบพอบอกไปไปคุกเกียร์นำทางค่ะ นี่สุดยอดเลยเมืองไทย,ยคนมาถ่ายคลิปถ่ายทำแล้วจะไปนับเขาจะเป็นดับเ,เนนบ,บิงน้กันนะทุ้คนมีนจักรลัมตอนนี้ครูเกียร์ตื่นเต้นครูเกียร์ตื่นเต้นจะไปนับเงื่อนมีจักรลัมตอนนี้ <c oughs> นตัวที่เขาเป็นเห็นนะนะเขาเป็นเหตุจะเขาจะเป็นดับกันกคนือ๋อคนมาถ่ายคลิปไทยวิดีโอไทยอ่ายูทูบไลน์ไลน์ทุกคนนี่ สามสามลำแล้วสามลำแล้วป๊อเกียยิ่งใหญ่อลังการอ่ะโอ้ต้องมีตุ่มตาด้วยนะสุดยอดอ่งามอิลีทุกคนงามงามครูเกียตื่นเต้นงามบอกคูเกียร์งามงไปนับน้ำกันเลยไปไปนับ ไปนับน <anor> ้า <ment> ก <ale> <l ido> ันบาซันข้างข้างนั้นได้มีรถสามล้อเลยคันนี้โอ้ยเสียดายที่อยู่ในกล้องเหรอบ่งงามคือตัวจริงเด้อถ้าผู้ใดอยากเห็นตัวจริงละมามาเบิ้งตัวจริงเนาะในกล้องบ่อาจจะบ่งงามเท่ากับตัวจริงมีสองยังไม่มีสามอีกคุกเกียคุกเกียเห็นบ่เอันยังพู้น่ะเห็นบ่เห็นบ่พู้น่ะพลัดสว่างบ่นั้นพลัดสว่างไม่น่ะ้คือกันน่าจะเบียนงามเด็ดเห็นบ่ทุกคน ซูมให้เบังสวยงามงามอิหรี่อนนนนโอเ้เกียร์อันเหืรอเมื่อกี้บอแมนตี้อันเขาว่าเจ้าชีวิตจินังบอมแมนตี้แมนดูอันนี้ก็คือเดยอันนี้เป็นเหืาอที่ว่าเขาเจะเอามาโซ่อันอของพระองค์เพิ่นกินนั่งจะแทนอาจจะใหญ่กว่านี้บอ อันอันนี้เป็นอตัััวนนน้มของพระองค์คุณจินั่งเลยแล้วก็อันนี้คือจะเป็นแบบอะไรแบบว่าอันอะไรนะแบบว่าอามาร์ดบบอี๋อยนะอ๋อ้จินั่งอันนี้เป็นหกเจ็ดแปดเก้าฉิบเพื่อฉิ่งทนดูหมอันนี้เขาเอามาไว้ซ้อมซื้ออยู่ในหาอยู่ในหากมันสิบสี่ลำห้าสิบสองลำทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิตโองเจ้ายคนหนาวลุกเลยดีใจที่ได้มาเห็นทุกคน นี่คืออสิ่งที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะทุกคนมีอยู่ที่ประเทศไทยคุกเกียฮูบอเฮือนั่นเขาจดเขาเป็นมรดกโลกแล้วแมนเป็นเฮือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเป็นเป็นเฮือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเ,เ,เขาจดเขาเป็นมรดกโลกแล้วแมนบอกคุกเกียเน,น,นอะโอ้สุดยอดเลย เบิ้งงามสวยมากยิ่งใหญ่อลังการพุ่นพุ่นคณะถ่ายกล้องเฮายังบ่พอใจยังบุ่ตรพุ่นแม่น้ำเจ้าพญาเนาะแม่น้ำเจ้าพญาเบิ้งม่น้ำเจ้าพญากันโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นสิได้เบิ่งอันนี้พวกเขามาถ่ายโบมาถ่ายเบาโบโซล่าเซล เสียงแคนลาวแต่ว่าอายยังบ่มาเณื่อเมน้ำเจ้าพยาเป็นเมนแต่เฮามาเลาะท่ายหุบอ่าเบิ่งก่อนโอ้โหสวยมากมากเลยเมนนี่เป็นเมน้ำที่ว่าดาราคนดังของไทยทรัตกเป็นบ่อเมนเมนคุเกียยังจื้ออันคู่เกียยังจื้อเลยโอ้คูเกียตัวเฮ้แต่คุออดตกใจอีกแล้วคูเกียนะเบ่งไหม เกียคิดว่าวิญยังหูตกใจแทววาคูกเกียตื่นเต้นเห็นเห็นเหงื่อไล่ไล่ว่าสั่นคกออยจนตกใจมดโหเกียง,ยงามแท้งามวาเกียสวยมากเบ่งแม่ทุกคนขอหรู้สึกโชคดีที่ได้มายืนจุดนี้ที่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสตัวจริงถ้าทุกคนมีโอกาสอยากให้อยากให้มาเนาะมายืนอยู่จุดนี้มาเบ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้มาเห็นพ่อก็ดีใจที่พาคูก,เกิเอมาเนาะโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้แหละคูก,เกิเออยากมาอยากมาเห็นพ่อม,มาแล้วก็เาวาไปเฮ็ดพาสปอร์ตได้พาสปอร์ตปุ๊บมาปับ๊บทันใจข<พ>ออนุญาตถ่ายรูป <มา S 2> นำคุณอยากถ่ายรูปแพงวันนอันนึงสองสามเออถ่ายอีกถ่ายอีกนีนางบวญโยม เจ้าจักรธาหนึ่งสองสามไทยฮุบนี่อะไรมาทางนี้ให้ให้ใครรับให้ใครพี่ไทยยูพุ่นเอาไป่ไทยยูพุ่นเอาไป่ไทยยูพุ่นเอาไได้ได้ปเนี่ขอก็หายอกหายเนี่ยขาก็หายเขาติดุนเร็วอันนี้เขามาเกี่ยจัด บอกว่าได้หยุดเถอะเวลาประยุทธ์ก็เงยโอ้ยตะโขยเปเฮ็ดเบียค่ะอันนี้อันนี้ซูมอ่ะอันนี้อ่ะง่ายเลยอันนี้ถ้ามันบป้เฮ็ดแบบง่ายอยู่มุมนี้แหละงามอืออือยืนเลยตีดว่ะ ไ,ไล่ไล่มาแล้วปไปยืนฟักนั้นไปยืนมุมนั้น,ปนไปยืนมุมนั้นท้ายให้หมดเลยป้า<ป>โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปให้ครูกเกียร์อาฟังนี่ฟังนี่ เห็นวัดอรุณมาเลยนี่นี่น,นี่ยืนนี่ยืนน,ยน,นี่ยืนบนนี่ยืนมองนี่เจ้าเข้าไปยืนในหัน่น่ะหนึ่งสองซ้ำงามงามงามหนึ่งสองซ้ำงามงามไปได้แล้วเด้อแป๊บหนึง่งเดี๋ยวซูมอาวัดอรุณให้เบิ่งก่อนอันนี้คือวัดอรุณเด้อคู่ค่อคยไป ไปมาแล้วเน้องวัดอรุณง้ามงามตัวจริงกันงามงามเลยทุกคนเหงา,าไล่อหลว่าคุเกียวะคุเกียได้มาเห็นเมืองไทยสมใจแล้วเด้อแม่เหงายำเลงทุกคนบองไหมโอ้สวยงามแม่น้ำเจ้าพยา ดีใจบบที่ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพยาดีใจสึดๆเลยเป็นน้าไดทุกคนความงามนี้คุอโอะจะบบสามารถที่จะพลาลนาไดทุกคนสวยงามอิหลีงามที่สุดเลยอันนี้ขเขาเฮ็ด้วยเงินรวยอทองแท้ๆเนาะเห็นบบทุกคน เมื่อกี้คนยังมาเละมาถ่ายคลิปถ่ายทำเนี่ยะไล่ไล่บึ้งนันมันหักับด้ากับอุปกรณ์กันดีสุดอือโหสุดยอดเลยเนาะคุกี้เนาะความงามโอ้สุดยอดมีแต่คนมาถ่ายหูปทาย,ทาย้เฮาก็ถือว่าโชคดีที่สุดที่ได้มาเห็นแต่บุหัวจะได้มาบางทีจะซาเจตจะได้มาบ่า มานี่ได้มาแต่บุ้งวยงจะมาทักกันจะได้เห็นมันเนกิดวะคนไล่ลายวาสันจีไ้เข้าบ่วันที่๒๗ทาท้าพี่โบอยู่บุ้งวาพี่โบจะมาฮอตกันไรโอ้เขายัางประดับนี่เขายัางประดับอยู่สุดยอดเลยเกีย เมื่อกี้ไอ้พ่นว่าเฮืออันนี้เขาเฮ็ดด้วยมือเนาะแบบแเป็นคนเฮ็ดหรือว่าเขาทําด้วยมือเขาบอกเอา,อาจักเอาอยางเฮ็ด,ดตั้งเขาเป็นศิลปะฝีมือของมนุษย์ยล้วนๆ้วน<ม>แล้วก็ลายห้อยปีอีกได้เนาะนนตั้งแต่รัชก,กาลที่5้าพุณไมมน่ะสุดยอดเลย มึงแมงามเลื่อมลิลบระกแข้อเฮ็ดด้วยทองแท่ทุกคนมหมความงามเมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เดนิโบมีแดดแล้วเดี๋ยวถ่ายโูหให้ทุกคนได้ชมน้ำกันถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมน้ำกันงามโบทุกคนผู้ใดได้มาเดย์อย่าลืมคอมเมนต์บอกเดย์เดอจะเป็นชุดชันเด้อ อันนี้เขามาไทยโูปนำทาน่ทาฮท่าเหือเนาะทุกคนหนึ่งสองสาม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 เดี๋ยวโฟจะทา ไอโบมาเดี๋ยวจะไปเที่ยวอยูบบนใดนั่นฝากติดตามไปน้ำกันเนาะอย่าลืมแนะนำที่ท่องเที่ยวที่ประเทศไทยจะให้ัวกับครูเกียร์ไปเที่ยวบนใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อเดี๋ยวจะไปเที่ยวแต่วันที่สาวเจ็ดบุหัวจีใดเข้าไปเบิ่งโบเนาะงานทอดกระถิน่น ข้อเอาควาคำพับใดผิดพลาดประการใดกต็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อขอต้องจบคลิปคลิปนี้ไว้สำนีกนพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอโอต้องก็ขอสบายดี